โรงเรียนบ้านชมพู ตำบลชมพู อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลก เขต 2 โรงเรียนของเรา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2456 มีเนื้อที่ทั้งหมด 11 ไร่ 83 ตารางวา เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 20 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 203 คน โดยมีนายศิรวิทย์ ทีปศิริลัทธพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำรัง รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชมพู โรงเรียนได้ดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมินโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ทั้ง 4 ด้าน สรุปได้ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนบ้านชมพู จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีการรักษาความสะอาดอยู่เสมอ โดยมีการให้นักเรียนเก็บขยะบริเวณที่รับผิดชอบทุกวัน บริเวณโรงเรียนมีบรรยากาศร่มรื่นสวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมาตรการรักษาความปลอดภัย โรงเรียนมีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม มีห้องประชุมในการทำกิจกรรมไหว้พระทุกวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะสมกับการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม โรงเรียนบ้านชมพู มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนมีห้องสมุดเพื่อให้นักเรียนได้ศึกษาในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม มีแปลงผักเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้การปลูกผักสวนครัว นักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเองเพื่อปลูกฝังด้านความพอเพียงให้แก่นักเรียน โรงเรียนมีการจัดประชุมแผนปฏิบัติการประจำปี โครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนได้เผยแพร่การทำกิจกรรมด้านคุณธรรมผ่านช่องทางออนไลน์ โดยเผยแพร่ผ่านทางเพจ Facebook ของโรงเรียนบ้านชมพู โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน MOU กับชุมชน และสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา โรงเรียนผ่านการรับรองการยกระดับคุณภาพโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 1 ดาว ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม เข้าใจในการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีการนิเทศและติดตามแบบกัลยาณมิตร คอยให้คำปรึกษา ข้อแนะนำ ชี้แนะแนวทางที่เป็นประโยชน์แก่โรงเรียน ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่คณะครู ผู้บริหารใช้หลักธรรมในการครองตน ครองคน ครองงาน ในการปฏิบัติหน้าที่ มีกระบวนการนิเทศการกำกับติดตาม การดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดังนี้ คุณธรรมที่ 1 มีความพอเพียง ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ใช้งาน ใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่า คุณธรรมที่ 2 มีวินัยดี ปฏิบัติหน้าที่ตรงเวลา และเต็มเวลา พูดจาสุภาพ คุณธรรมที่ 3 มีจิตอาสาปฏิบัติหน้าที่ทั้งในและนอกเวลา ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และได้รับการยอมรับดังนี้ รางวัลการอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมตามแนวทาง พระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับทอง รางวัลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวความคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดังนี้ คุณธรรมที่ 1 มีความพอเพียง ใช้อุปกรณ์ในการเรียนการสอนการทำงานอย่างประหยัดตามความจำเป็น ปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน คุณธรรมที่ 2 มีวินัยดี มาทำงานและเข้าสอนตรงเวลา ส่งงานที่ได้รับมอบหมายตามกำหนด พูดจาสุภาพ คุณธรรมที่ 3 มีจิตอาสา ช่วยเหลืองานของโรงเรียนด้วยความเต็มใจ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรม ครูผู้สอนจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการบูรณาการคุณธรรม เชื่อมโยงสู่กิจกรรมการเรียนรู้ ทั้งกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ อย่างหลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้ที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนมีสื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรม ครูประจำชั้นสอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเป็นคนดี มีความพอเพียง มีระเบียบวินัย มีจิตอาสาตามกรอบแนวความคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ และครูเป็นแบบอย่างที่ดีได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ITA ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความเข้าใจในคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ดังนี้ คุณธรรมที่ 1 มีความพอเพียง นักเรียนรับประทานอาหารกลางวันหมดถาด และรู้จักประหยัดปิดไฟปิดพัดลมเมื่อไม่ใช้งาน คุณธรรมที่ 2 มีวินัยดี นักเรียนเดินแถวไปเรียนเป็นระเบียบเรียบร้อย พูดจาสุภาพ คุณธรรมที่ 3 มีจิตอาสารักษาความสะอาด ทิ้งขยะลงถังขยะ เก็บขยะโดยไม่รอคำสั่งจากครู ช่วยเหลืองานโรงเรียนด้วยความเต็มใจ นักเรียนสามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โครงงานคุณธรรม รองเท้าเข้าที่ เด็กดีทำได้ นักเรียนมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตนเอง ทำงานเป็นทีมโดยใช้กระบวนการกลุ่ม รู้จักการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา โรงเรียนบ้านชมพู มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพานักเรียน บุคลากรและชุมชน เป็นบุคคลที่ดีไปสู่สังคมที่ดี มีคุณธรรมจริยธรรมที่ดีสืบไป